เอ็ม เอ็ม battle กับ
เนี่ยครับ battle นะ
เอ็ม บีโก้
พร้อมยังกันโก้โก้โก้
โก้โก้ ต้องทอยเหรียญเลือก
เอ็ม
โก้โก้โก้
อ่ะเอ็ม บีตอนนี้เราเรียนเลขยกกำลังบางทีก็ต้องนั่งฟังแล้วต้องขึ้นใจพวกเราก็เรียนกันไปไม่ได้อะไรนั้นมาลองแรกกันได้ไหมตอนที่เข้าใจมาดูที่ A กำลัง M คูณ A กำลัง N มันเท่ากับเลขยกกำลังรวมกันได้ไหมมันเท่ากับ A กำลัง M บวก N นั่นไงไปสู่ที่สองได้ไหม ช่วยกันดี
A กำลัง n หารด้วย n กำลัง m เท่ากับ a n กำลัง m ลบ n กำลัง n
จากตลอดไปถ้าเป็น A อย่างนี้ไปดูที่สามครับ B ดูให้แล้วขึ้นใจ A คูณกับ B กำลัง M เท่ากับ A กำลัง M คูณกับ B กำลัง M ได้ไหมเรายกกำลัง A เข้าแยกกันไป X แต่ละตัวได้ไหมสูตรยกกำลังไปดูที่สี่
A กำลัง m เท่ากับกำลัง n เท่ากับ a กำลัง m คูณกับ b กำลัง n ตอนนี้หนูรู้สึกแล้วกลัว
เพราะเรา
กลัวมากเลยอะครูช่วยผมตอบ
โอเค คือถ้าบางคนแรปกลัวบางคนไม่เข้าใจบางคนก็เหนื่อยหอบไปมันก็เลยไม่ไหวไปดูที่สูตรห้านั้น A กำลังสูงครับ A กำลังสูงเท่ากับหนึ่งจำไว้ ไปดูที่สูตรหกนั้น A ส่วนกับ B ยกกำลัง A ทั้งหมดนี้กระจายลงไปมันเท่ากับ A กำลัง M ส่วนด้วย B กำลัง M พูดออกมาเป็น A กำลัง M เท่ากับ B กำลัง M ดูให้เข้าใจถ้าเกิดว่าลบกำลังเท่ากันเมื่อไหร่พวกเราบอกไปเลยว่า A เท่ากับ B นั้นดูที่จุดแตกแตกต่างกันเพียงนิดหน่อย A กำลัง M เท่ากับ B A กำลัง M เท่ากับสูตรของนี้ M เท่ากัน A ดูดีๆว่าฐานมันเท่ากันไหมถ้าฐานมันเท่าเลขยกกำลังก็เท่าไปดูที่สูตรเก้านั้นค่อยขึ้นใจรูทของราก M ใช่ไหมเท่าไหร่ A กำลังหนึ่งส่วน N สูตรที่สิบดูให้ดีๆราก A คูณราก B เท่ากับรากของ A คูณ B สูตรสิบเอ็ดต้องจำให้ขึ้นใจ A คูณ A ส่วนรูท B เท่ากับรูท A ส่วน B สูตรสิบสองต้องแม่นให้สุด รากที่ N ของ A กำลัง N นั้นดูให้ดีได้ไหมมันเท่ากับออกมาเป็น A เลยไงถ้าเกิดต้องจำให้ได้ต้องจำให้ดีเรื่องเลขกำลังม สี่ มันไม่ยากเท่าไหร่บางทีต้องจำให้เยอะ ครูเข้าใจครูก็เหนื่อยมากวันนี้หอบแดดไงควบคุมทุกคนไม่ไหวผมไปนอนดีขอบคุณทุกคนมากครับที่ช่วยโบกมือขอบคุณทุกคนมากครับที่ช่วยนับถือขอบคุณทุกคนมากครับที่ไม่อยากผมไม่กระบือผมขอบคุณมากทุกคนลากันไป